ซ้ายซ้ายซ้าย ไปครับ น้องแข่งขึ้นที่ความเร็ว39นะครับ ที่ความเร็ว42นะครับ ขึ้นมาความเร็ว42นะครับ โอ้โหใส่กันยับนะครับใส่กันยับนะ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ใส่อย่างเดียวครับวันนี้ใส่อย่างเดียวครับ ชุดนี้แข็งจริงนะครับต้องยอมรับเลยนะครับดูครับ ฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์นะครับนี่น้องๆเรานะครับฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์ลำหน้าสุดนี่เสื้อเหลืองนี่น้องน้ำแข็งนะครับนักปั่นทีมชาติไทยนะครับนักปั่นทีมชาติไทยนะครับ กลุ่มหลังไล่มาแล้วนะครับกลุ่มหลังไล่มาแล้วนะครับ กลุ่มหลังไล่มาแล้วนะครับ กลุ่มหลังไล่มาแล้วครับ มาแล้วนะครับกลุ่มหลังไล่มาแล้วนะครับ ลำหน้านี่น้องปี๊บนะน้องปี๊บนะครับฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์นะครับ โอ้เปลี่ยนเกียร์ก็เสียงปึ๊กปักปึ๊กปักเลยนะครับโอ้โหมันครับมันครับวันนี้นะครับปั่นสานสัมพันธ์นะครับพิชิตเขาท่าเพชรนะครับ เป็นการซ้อมปั่นนะครับของนักปั่นสุราษฎร์แล้วก็นักปั่นจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ความมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ น้องปี๊บนำอยู่นะครับน้องปี๊บนำอยู่นะครับ ตอนนี้ความเร็วขึ้นอยู่ที่16นะครับ16นะครับ16นะครับความเร็วที่16นะครับ ฟิชเชอร์แมนมาฟิชเชอร์แมนมาทั้งหมด6ลำนะครับตอนนี้ ฝรั่งมาแล้วนะครับฝรั่งมาแล้วนะครับ ฝรั่งไล่มาแล้วนะครับฝรั่งมาแล้วนะครับ ฝรั่งมาจากเกาะสมุยนะครับฝรั่งมาจากเกาะสมุยนะครับ มาแล้วติดฟิชเชอร์แมนเฟรแล้วนะครับ ฝรั่งติดฟิชเชอร์แมนเฟรแล้วนะครับเกาะติดฟิชเชอร์แมนเฟรนะครับ เอาฝรั่งแซงฟิชเชอร์แมนเฟรนมาแล้วหนึ่งลำนะครับหนึ่งลำนะครับ เอาละครับมาแล้วครับ เอาฝรั่งนะครับฝรั่งหาลายแล้วนะครับฝรั่งหาลายนะครับ มาแล้วน้องกันมานะครับน้องกันยิงเข้าโค้งมาแล้วนะครับ น้องกันขึ้นมานำนะครับตอนนี้น้องกันขึ้นมานำนะครับ น้องกันนำอยู่นะครับ เอาละครับตามด้วยอัพโหลดนะครับอัพโหลดไล่ครับอัพโหลดไล่ ตามด้วยฝรั่งเกาะสมุยนะครับ อัพโหลดนะครับอัพโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือชุดหน้านะครับชุดหน้านะครับ ไล่ครับไล่ขึ้นมาแล้วนะครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ อัพร้อนนะครับอัพร้อนนะครับ โอ้ยาวครับยาวครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นทางลาดนะครับทางลาดนะครับ ตอนนี้ก็ อัพร้อนนะครับอัพร้อนนะครับ อัพร้อนยังอยู่นะครับโอเลี้ยงอยู่นะครับ น้องไบร์ทอยู่นะครับ สุธีอยู่นะครับเอาน้องกันขึ้นมานะครับน้องกันขึ้นมานะครับ น้องกันขึ้นมานะครับน้องกันมาแล้วนะครับ มาแล้วนี่คือชุดแรกนะครับชุดแรกนะครับ เราจะดูนะครับว่าใครเข้าเส้นคนแรกนะครับวันนี้เราไม่รู้แน่นอนนะครับใครเข้าเส้นคนแรกนะครับผมมากลุ่มใหญ่ครับ อัพรถยิงครับ อัพรถยิงครับ อัพรถยิงขึ้นมาแล้วครับ อัพรถมาลำแรกนะครับลำแรกนะครับ อัพรถก็ตกขึ้นมานะครับ อัพรถลำแรกนะครับ ลำแรกนะครับ เอารถที่หนึ่งแน่นอนนะครับที่หนึ่งแน่นอนนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่เปลี่ยนนะครับ ดูนะครับลำแรกนะครับ ลำแรกนะครับคืออัพโหลดนะครับอัพโหลดลำแรกนะครับ ตามที่สองน้องไบร์ทนะครับน้องไบร์ทนะครับน้องไบร์ท น้องไบร์ทที่สองนะครับน้องไบร์ทที่สองนะครับ ตามมาด้วย น้องปี๊บครับน้องปี๊บน้องปี๊บ ตามมาด้วยสุธีครับ ตามมาด้วยสุธีตามมาด้วยน้องกันนะครับน้องกันนะครับ น้องกันนะครับน้องกันนะครับ น้องกันนะครับตามด้วยฝรั่งนะครับฝรั่งเกาะสมุยนะครับ ตามมาด้วยน้องโอเลี้ยงนะครับน้องโอเลี้ยง ตามมาด้วยน้องเพชรนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นประชาชนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอจอดรถหลบนักกีฬาจักรยานก่อนนะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ มาแล้วครับ เป้าเทอร์โบนะครับเป้าเทอร์โบนะครับเป้าเทอร์โบนะครับ ตามมาด้วยครูบ่าวนะครับครูบ่าวนะครับ ครูบ่าวมาแล้วครูบ่าวมาแล้วครับ นี่ครูบ่าวครับ ฝรั่งครับฝรั่งครับเกาะสมุยครับแกลี่เกาะสมุยครับ